สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 อีก 5 นาทีก็สิบ่าย 4 โมงแล้วครับพี่น้อง อีก 5 นาทีก็สิ 16 นาฬิกา บ่าย 4 โมงแลงแล้ว ตอนนี้แดดก็ยังแจ่มอยู่ครับ แดดยังแจ่มอยู่ ลมก็เอื่อยๆ ครับ อากาศเย็นสบาย บ่หนาวบ่ร้อนครับมื้อนี้ครับ อากาศค่อนข้างสิเย็นแต่บ่หนาวนะครับ เย็นสบายๆ พาพี่น้องมายามนาอีกรอบอีกครั้งครับ นี่บรรยากาศ พี่น้องก็สิเห็นครับนี่ ก้อนขี้ไถครับพี่น้อง ก้อนขี้ไถ โคโลเคเลอยู่นี่ มื้อนี้มาเฮ็ดภารกิจสุดท้ายของการทำนาปี 2568 นั่นก็คือมาไถกลบครับพี่น้อง ไถกลบแปลงนา หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว เพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ของปุ๋ยอินทรีย์ มีอินทรีย์วัตถุอยู่ในดิน ก็เลยให้รถไถเพิ่นมาไถกลบตอเฟืองข้าว ตอซังข้าวครับ นะ พลิกหน้าดิน เอาข้างล่างขึ้นมากลบต้นเฟืองไว้ข้างล่าง ให้มันเปื่อยมันยุ่ยอยู่ข้างล่าง กลายเป็นปุ๋ย กลายเป็นปุ๋ยครับ ให้กับข้าวกับน้ำในการทำนาปี ปีหน้าครับ ปี 2569 คือปีหน้านี่นะครับ ดินก็สิเกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ครับ ถ้าบ่มีการไถกลบนี่ มันสิมีผลเสียอยู่หลายอย่างนะครับ ผลเสียประการที่หนึ่งก็คือว่า ถ้ามีการเกิดการเผาไหม้ มีการเกิดไฟลามทุ่งมานี่ ไหม้ไปเบิดเลยครับพี่น้องนี่ ไหม้ไปเบิดเลย เพราะว่า 2 ปีที่แล้วมันเคยมีครับ ไฟลามทุ่งมานะครับ ไปเบิดเลยครับพี่น้อง ไหม้อยู่นาเพิ่นก็ลามฮอดนาผมนี่ล่ะ นี่คือประการที่หนึ่ง คือป้องกันอัคคีภัยได้นะครับ ประการที่สอง ถ้าบ่มีการไถกลบนี่นะครับ ตอเฟืองข้าวก็สิ อยู่จั่งซี้แหละครับ อยู่ข้างบนนะครับ ตอนนั้นไปก็เปื่อยก็ยุ่ยอยู่นะครับ แต่โดนไปอาจจะลมพัด ลมพัด ลมหยังก็ปลิวหนีเบิดแล้วครับพี่น้อง มันก็สิบ่ค่อยเหลือกระดอดอกนะ สุดท้ายแล้ว ซั่วกว่าสิฮอดหน้าฝนมาก็ ตอเฟืองหลายๆ อยู่เนี่ยมันก็สิหายไป เหลือบ่เท่าใดดอกครับพี่น้อง เหลือบ่เท่าใดนะ ถืกสัตว์เลี้ยงมาเหยียบมาย่ำแหน่ อิหยังหลายอย่างหลายแนวแหละครับนะ มันก็สิเบิดไปนะ สภาพมันก็สิบ่เป็นแบบนี้ สภาพก็สิบ่เป็นแบบนี้นะครับนะ แต่ถ้าเฮามาไถกลบไว้นี่ เป็นประโยชน์ล้วนๆ ครับพี่น้อง เป็นประโยชน์ล้วนๆ หลายคนเพิ่นก็เผา หลายคนเพิ่นก็เผาเลย การเผานี่มันเสียหน้าดิน เสียอินทรีย์วัตถุระดับหน้าดินนี่เสียไปนะครับ อันนี้ทางการเกษตร ทางรัฐบาล ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการเกษตร เพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่แล้วนะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็ให้หลานชายครับ เพิ่นมีรถไถ เพิ่นกับเสียงรถไถบึมบั่มบึมบั่มอยู่เพิ่นครับนะ มาไถกลบให้ครับพี่น้องครับนะ นี่ก็ถือว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของการทำนาปี การทำนาปี ปีที่แล้วนี่ช่วงของการไถกลบนี่ ทางแม่เจ้าเฮือนนะ ผู้จัดการนาเพิ่นเอาปอเทืองมาหว่านพร้อมนะครับ มาหว่านพร้อม แต่ก็บ่ได้ผลครับ บ่ได้ผล ปีที่แล้วเอาปอเทืองมาหว่าน บ่ได้ผล มาเกิดน้อยเดียว ซ้ำบ่หนำตัวไหนเกิดมาก็ถืกงัวกินเบิด <laughs> มันก็เลยได้ข้อสรุปว่าบ่สมควรที่สิเอาปอเทืองมาหว่านนะครับนะ เพราะว่ามันมีสัตว์เลี้ยงอยู่ มันมีสัตว์เลี้ยงอยู่ มันเกิดขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาบ่เท่าใดก็ถืกกัดถืกกินไปเบิด มันสิบ่เห็นปอเทืองออกดอกเหลืองอร่ามทุ่ง คือจั่งทางอื่นเขาปลูกกันนะครับนะ เห็นเป็นตาสะออน แต่แถวนี้เฮ็ดบ่ได้นะครับ ปีนี้ก็เลยไถกลบอย่างเดียวครับพี่น้อง ไถกลบอย่างเดียวนะ ไม่มีการหว่านปอเทืองอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ เสร็จสิ้นของการทำนาปี 2567 ของพ่อใหญ่วี พร้อมกับครอบครัวนะครับนะ แปลงที่โดนครับพุ้น หลานชายเพิ่นกำลังไถแปลงอยู่ ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ แปลงนั้นเป็นแปลงพิเศษนะครับ บ่แม่นแปลงนั้นบ่ได้เฮ็ดนาเด้ แปลงนั้นเป็นแปลงที่ผมถมดินไว้พร้อมกับตรงนี้ครับ ถมดินไว้เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ บังเอิญว่า บ่บังเอิญแล้วครับ เนื่องจากว่าน้ำมันหลายครับพี่น้อง น้ำมันหลาย ดินมันก็เป็นดินใหม่ ถมดินใหม่มันเป็นเลน เป็นโคลนตม ย่างลงไปก็ล้มเปะล้มเปียด บ่สามารถที่สิปลูกต้นไม้ได้ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย บัดนี้หญ้ามันเกิดครับพี่น้อง บัดนี้หญ้าเกิดเต็มเลย ก็เลยบอกรถไถเพิ่นว่า ไถให้แน่นะครับ นอกจากไถกลบนี่แล้ว ให้มาไถกลบแปลงนี่ สองแปลงนี่ครับนี่ สองแปลงนี่ สองแปลงน้อยๆยาวนี่ ที่สิปรับมาเป็นวังปลูกต้นไม้นี่ครับนะ ไถกลบเลย หลังจากไถกลบแล้วก็ให้ไถพรวนไว้พร้อม ให้ดินมันเรียบ ให้ดินมันเรียบ มันเสมอ มันพร้อมที่จะปลูกต้นไม้ครับ พร้อมที่จะปลูกต้นไม้ เป็นสวนป่า เป็นสวนป่าย่อมๆ หรือว่าพืชผลทางการเกษตรที่เหมาะสมแหละครับ หน้าที่ตรงนี้นะ แต่ผมเบิ่งแล้วก็สิลำบากจักนิดหนึ่งอยู่ เพราะว่าถ้าปีใดน้ำดีนี่ ถ้าปีน้ำดีน้ำมากนี่ มันก็สิเต็มคือเก่าครับ หลายคือเก่า ปลูกต้นไม้ก็อย่าต้นไม้เปื่อยตายอยู่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เอาดินมาถมอีกบ่ เบิ่งก่อนครับ ปีหน้าซะก่อนครับ ปีหน้าซะก่อน ตอนนี้ก็ให้ไถกลบแล้วไถพรวนไว้ซะก่อน พร้อมที่ปลูกต้นไม้ ทยอยปลูกกันต่อไปช่วงพุ้นละครับ ประมาณปลายเมษาพุ้นละ ประมาณปลายเมษาครับ นี่ครับ สิให้พี่น้องเบิ่งความสวยงาม ความละเมียดละไมของรถไถเพิ่นนะ นี่ความละเมียดละไมเบิ่งจากการที่ไถนี่ครับ ไถข้างคันนานี่ ตรงเดะครับพี่น้อง สวยเลย บ่กินคันนาเข้ามานะครับ เฮ็ดแบบพอด้ามพอดี นี่ก็ถือว่ารถไถเพิ่นมีความละเมียดละไมนะครับนะ บางเจ้าเข้ามานี่อยากจึกใส่ก็จึกใส่โลดเด้นะครับ ลางเทื่อก็กินคันนาเข้ามานะครับนะ อันนี้หลานเพิ่นมีความประณีตนะ ถือว่าไถเก่งครับ ไถเก่งนะ ก็ใช้บริการเพิ่นมา เพิ่นมีรถไถมาบ่แม่น 2 ปีแล้วบ่นี่ บ่แม่น 2 ปีแล้วบ่นะ ใช้บริการมาก็ถือว่าเก่งครับ สุดยอดครับนะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจในการไถกลบนานะครับ มื้อนี้ก็พบปะพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอพี่น้องอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจ่บกินนัว สู่คู่สู่คนครับ สบายดีครับ สวัสดีครับ